สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราพยากรณ์ทำนายฝัน หลายคนเคยสงสัยว่าและหลายคนเคยพูดว่าทำไมคนนี้หน้าตาสดใสจัง ทำไมคนนี้หน้าตาเหมือนคนมีความสุขสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือบุญ และนี่คือลักษณะของคนมีบุญ 12 ประการแสงแห่งความดีย่อมสว่างจากภายใน ในชีวิตมนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาจับต้องไม่ได้ด้วยมือ แต่มองเห็นได้จากการกระทำรู้สึกได้จากความสงบสุขในจิต สิ่งนั้นคือ บุญ บุญไม่ใช่เพียงการใส่บาตรหรือการทำพิธีกรรมทางศาสนา แต่คือการดำรงชีวิตอยู่ด้วยความดีความมีเมตตาและความรับผิดชอบต่อโลกและชีวิต คนที่มีบุญคือคนที่แม้ไม่ร่ำรวยเงินทอง แต่มีความสุขใจอย่างแท้จริง มีแสงสว่างภายในและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโดยธรรมชาติ ต่อไปนี้คือ 12 ลักษณะของคนมีบุญที่หากใครมีครบ หรือแม้เพียงบางข้อ ก็ถือว่าเดินอยู่บนหนทางแห่งแสง ซึ่งจะค่อยๆเปิดประตูแห่งโชค ความเจริญและความสงบให้กับชีวิต 1. จิตใจเปี่ยมด้วยเมตตา กรุณา และไม่เบียดเบียนผู้อื่น คนมีบุญไม่จำเป็นต้องร่ำรวย แต่ต้องมีจิตใจที่ร่ำรวย เขามีเมตตาต่อผู้อื่น ไม่ดูถูกคนตกอับ ไม่เหยียบย่ำคนพ่ายแพ้ ไม่ยกตนข่มท่าน แต่กลับมองทุกชีวิตด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ เขาไม่เพียง สงสาร แต่กรุณาคืออยากให้เขาพ้นทุกข์ อยากช่วยเหลือ แม้เพียงรอยยิ้มคำพูดหรือการฟังด้วยใจก็ถือว่าเป็นบุญอันใหญ่หลวง เมตตาคือสะพานที่เชื่อมมนุษย์กับมนุษย์ และเป็นพลังที่สร้างความสงบในสังคม 2. ชอบทำทานและแบ่งปันด้วยใจบริสุทธิ์ คนมีบุญไม่เคยรู้สึกว่า สิ่งที่ตนมีเป็นของตนโดยสิทธิ์ขาด แต่เห็นว่าทุกอย่างเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่ถูกมอบมาให้ใช้แบ่งปัน เขาให้โดยไม่หวังผลให้ด้วยใจไม่คิดสะสมบุญเพื่อเอาหน้า แต่เพราะเข้าใจว่าผู้ให้คือผู้มีมากกว่าเสมอ เขาให้ทั้งทรัพย์ ให้แรงให้ความรู้ให้กำลังใจ และที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ให้โอกาสกับผู้ที่หมดหวังในชีวิต 3. มีวาจาสุภาพ ไม่พูดร้ายไม่ตอกย้ำ บาดแผลคนอื่นคนมีบุญจะไม่ใช้วาจาเป็นอาวุธ แต่ใช้คำพูดเป็นเครื่องเยียวยา เขารู้ว่าคำพูดที่ไม่ยั้งคิด อาจทำลายหัวใจของใครบางคนไปตลอดชีวิต จึงไม่พูดเพียงเพื่อสนุก ไม่พูดเพื่อเอาชนะ ไม่พูดเพื่อทำลาย แต่เลือกพูดเพื่อสร้างให้กำลังใจและปลุกความหวัง แม้จะต้องพูดความจริง เขาก็พูดด้วยความเมตตาไม่เสียดแทง ไม่เหยียบย่ำ เพราะรู้ว่าความจริง หากพูดผิดวิธีก็กลายเป็นความโหดร้าย 4. มีสติรู้ตัว รู้คิดรู้พูดรู้ทำคนมีบุญ ย่อมไม่ปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไปตามอารมณ์ เขามีสติรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรอะไรทำแล้วดีอะไรทำแล้วทุกข์ เขาไม่ให้ความโกรธหรือความอยากครอบงำแต่หมั่นฝึกจิต ให้ใจนิ่งก่อน คิดให้คิดก่อนพูดและให้ไตร่ตรองก่อนลงมือทำ คนแบบนี้จะไม่ทำสิ่งผิดพลาดบ่อย เพราะมีสติเป็นผู้เฝ้าประตูแห่งชีวิต 5. กตัญญูต่อบุพการีครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณในโลกที่คนจำนวนมากลืมรากเหง้า คนมีบุญกลับไม่ลืมว่าตนมีวันนี้ เพราะใครเขาเคารพบิดามารดา ดูแลเมื่อยามท่านชราไม่ทอดทิ้ง ไม่อายที่จะบอกรัก ไม่ลืมคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ ไม่ลืมแม้ผู้ที่เคยช่วยเหลือเล็กน้อยในวันหนึ่งเขาไม่ตอบแทนด้วยวัตถุเพียงอย่างเดียว แต่ตอบแทนด้วยความดีโดยใช้ชีวิตให้มีคุณค่าเพื่อไม่ให้บุญคุณของผู้มีพระคุณนั้นเสียเปล่า 6. ให้อภัยและวางความแค้นได้คนมีบุญย่อมรู้ว่าการจองเวรคือการสร้างนรกให้ตนเองอยู่ เขาจึงไม่เก็บแค้นไม่จองเวรไม่เอาความเจ็บปวดในอดีต มาเป็นเชือกมัดอนาคตของตน เขาให้อภัยแม้คนที่ไม่สำนึก เพราะรู้ว่าการให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากไฟแค้น และเพราะเขาให้อภัยชีวิตเขาจึงเบาจิตใจจึงปลอดโปร่ง บุญจึงเกิดขึ้นทุกครั้งที่ใจปล่อยวางเจ็ดขยันอดทนและเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง คนมีบุญไม่ใช่คนที่โชคดีโดยไม่ทำอะไร แต่คือผู้ที่อดทนต่อความยากลำบาก และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เขาไม่โทษโชคชะตา แต่สร้างชะตาขึ้นใหม่ด้วยความเพียร เขาไม่หวังปาฏิหาริย์แต่ลงมือทำทุกวันทีละน้อยแต่ไม่หยุด และเพราะเขาทำอย่างไม่ย่อท้อบุญแห่งความภาคเพียรจึงค่อยๆสะสม จนกลายเป็นพลังผลักดันให้ชีวิตเติบโตอย่างมั่นคง 8. ไม่หลงระเริงในลาภยศและคำสรรเสริญเมื่อมีคนชม เขายิ้มแต่ไม่หลงเมื่อมีลาภเขายินดีแต่ไม่ยึดติด คนมีบุญรู้ว่าสิ่งภายนอกล้วนมาแล้วก็ไป แต่สิ่งที่อยู่คือความดีที่เราสร้าง เขาไม่หลงไหลในเกียรติยศไม่มัวเมาในชื่อเสียงแต่ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรม ไม่เปลี่ยนแปลงแม้โลกจะหมุนไปทางใดก้าวอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ถือตัวไม่ดูถูกใคร คนมีบุญยิ่งมียิ่งถ่อมตนยิ่งรู้ยิ่งเงียบยิ่งเก่งยิ่งอ่อนน้อม เขาไม่ดูถูกคนที่ด้อยกว่าไม่ถือตัวว่าตนสูงแต่เข้าใจว่า ทุกคนล้วนมีเส้นทางของตนเองเขาเรียนรู้ได้จากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าหรือเด็กน้อยเพราะเขาเชื่อว่าคนที่อ่อนน้อมคือผู้ที่เปิดประตูรับปัญญาใหม่อยู่เสมอ 10. เชื่อในกรรมดีกรรมชั่วและใช้ชีวิตด้วยความรับผิดชอบ คนมีบุญไม่ดูแคลนกฎแห่งกรรมเขารู้ว่าทุกการกระทำทุกคำพูด และแม้แต่ทุกความคิดล้วนส่งผลกลับมาสู่ชีวิตในวันใดวันหนึ่ง เขาจึงไม่กล้าทำชั่วแม้ไม่มีใครเห็นและกล้าทำดีแม้ไม่มีใครยกย่อง เพราะเขาเชื่อว่ากรรมคือเพื่อนแท้ของชีวิตที่เราสร้างขึ้นเอง 11. รู้จักสงบจิตไม่วุ่นวายไม่ฟุ้งซ่านคนมีบุญมักไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน ไม่มัวติดตามข่าวลือไม่เฝ้านินทาว่าร้ายไม่ฟุ้งซ่านในความอยาก แต่กลับสงบอย่างมีพลังเขาใช้เวลาอยู่กับความเงียบ อยู่กับการรู้ตัวและไม่ให้ใจไหลไปกับความวุ่นวายภายนอก เพราะเขารู้ว่าเมื่อใจสงบโลกทั้งใบก็นิ่งได้ในตาเรา 12. ไม่หยุดพัฒนาตนเองและไม่หยุดสร้างบุญคนมีบุญไม่เคยคิดว่าตนดีพอแล้ว แต่หมั่นพัฒนาตนเสมอเขาเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเปิดใจต่อคำวิจารณ์ ปรับปรุงจิตใจอย่างต่อเนื่องไม่เพียงแต่ไม่ทำชั่วแต่ยังทำดี และยกระดับความดีให้สูงขึ้นเสมอ เขาไม่รอให้ถึงวัดจึงทำบุญ แต่ใช้ชีวิตทุกวันเป็นการสร้างบุญบทสรุปแห่งแสงบุญ ผู้มีบุญอาจไม่ได้มีชีวิตที่เพียบพร้อมด้วยวัตถุ แต่หัวใจเขาเต็มเปี่ยมด้วยความสุข เขาไม่ต้องการชนะใคร แต่ชนะใจตนเองทุกวันบุญของคนเราไม่ได้อยู่ที่การไปวัดกี่ครั้ง แต่คือคุณภาพของชีวิตที่เราสร้างในทุกขณะ และยิ่งเราทำดี โดยไม่หวังผลบุญยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งแผ่กว้าง และจะหวนกลับมาสู่เราด้วยรูปแบบที่งดงามเสมอสุดท้ายนี้ เพื่อนๆลองเช็คตนเองดูว่าใน 12 ข้อนี้ เรามีทั้งหมดกี่ข้ออาจจะไม่ครบทั้ง 12 ข้อ บางคนทำได้ 1 ข้อบ้าง 2 ข้อบ้าง เราก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นผู้มีบุญแล้วค่อยๆฝึกตนเอง ให้ทำได้ทั้ง 12 ข้อหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณค่ะ